สาเหตุที่เติมน้ำมันผิด ต้องยกถังมาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ต้องล้างถังให้สะอาดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้า ไปเติมน้ำมันนะครับ เป็น รถใช้น้ำมันดีเซล นะครับ แต่เด็กปั๊ม คิดว่าเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ใส่เลยครับ เต็มที่เลยนะครับคันนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเติมน้ำมันนะครับ การเติมน้ำมันควรที่จะต้องย้ำนะฮะย้ำ นะครับ เด็กปั๊ม นะครับ ให้ดูว่า น้ำมันของเราใช้เบนซินหรือดีเซล นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เติมน้ำมันผิดไปนะครับรถ ดีเซลใส่น้ำมันเบนซินเข้าไปนี่ จุดวาบไฟมันสูงนะครับทำให้อาจจะเครื่อง นะครับ ลูกสูบ นะครับ เสียหายได้นะครับ วันนี้จะขาวแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะ เน้นนะครับ สังเกตดูด้วยนะว่า แล้วก็บอกนะครับ เด็กปั๊มด้วยว่า น้ำมันดีเซล หรือ บี เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถเราเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ บางทีเด็กปั๊มเขาก็ไม่รู้เพราะว่ารถเดี๋ยวนี้เนี่ย ลักษณะการใช้นะครับ ลักษณะรูปร่างหน้าตาบางทีดูไม่ออกนะครับ ว่า จะเป็นน้ำมันดีเซลหรือเบนซิน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ความเสียหายได้นะครับ เราต้องยกปั๊มออกมาล้างใหม่ นะครับ ท่อทางเดินนะครับ ตัวนี้เราต้องไล่ออกให้หมดนะครับ เพราะน้ำน้ำมันเบนซินมันเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งกรองทั้งแรงต่าง เราต้อง ไล่ออกให้หมดนะครับ พวกกรอง นะครับ พวกกรองเชื้อเพลิง นะครับน้ำมันเบนซินเข้าไป ทำอาจจะทำให้ปั๊มคอมมอนเรลเราเสียหายได้ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราควร ที่จะ เน้นย้ำนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการเติมน้ำมัน เชื้อเพลิงต่างๆนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราดีเซลก็บอกไปเลยครับ บี เจ็ด ถ้าเป็นเบนซินก็ เก้าหนึ่งเก้าห้า บอก นะครับ เด็กปั๊มบางทีเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเราใช้น้ำมันอะไร เราจำเป็นต้องบอกทุกครั้งนะครับ ยกมานี่เสียหาย เสียหายเลยนะครับ ต้องเสียเวลาอีก แล้วก็บางทีก็สงสารเด็กปั๊มนะครับ เคยเจอปัญหา เขาต้องชดใช้เลยนะครับ บางที บางทีเถ้าแก่ เขาอาจจะไม่ช่วยเด็กปั๊มเนี่ย รู้สึกว่าจะน่าสงสารนะครับ บางทีเราต้องเน้นย้ำย้ำเลยนะครับ คลิปดีมีสาระนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม